ช่อง YouTube ของผม <laughs> ตอนนี้ได้มี subscribe ถึง ว้าวเป็นไงครับทุกคนก็เป็นหน้าหลักที่ผมทำงานนะครับนี่ก็เป็นคอมธรรมดาเลยนะครับ <sighs> ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกด subscribe จนถึง 200,000 subscribe คือผมเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ก็คือเอาเป็นว่าขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่แบบไม่มีอะไรที่จะทำให้นอกจากคลิปของวันนี้ที่ทุกคนได้ขอผมมา ทุกคอมเมนต์เนี่ยฮะเดี๋ยวผมกด เอาคอมเมนต์เอา คอมเมนต์นี้แล้วกันทุกคน top comment ทุกคอมเมนต์นะ อ่ะดูเอา อยากให้แก้พี่นนท์หน่อยครับช่วยกดไลค์ก็เอาเป็นว่าตัวอย่างแบบนี้นะครับและวันนี้ผม200,000 sub ไม่มีอะไรจะขอบไม่มีอะไรมากขอคำว่าขอบคุณและแค่คลิปวันนี้ ทุกคนจะได้สะใจจริงๆนะครับผมจะแกล้งพี่นนท์แบบหนักมากเลยนะครับวันนี้ โดยการผมจะทำกับข้าวใช่ไหมผมจะเอาอาหารแมวอาหารแมวแมวสุดที่รักของแบบ ของพี่นนท์นะครับผมจะเอาตำให้ละเอียดแล้วก็ทำกับข้าวให้กินเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอาหารแมวนี่ครับ โหกลิ่นแบบ ฟุ้งอะครับ ผมจะเอาไปตำให้มันละเอียดก่อนนะครับก็เดี๋ยวพี่นนท์จะไม่สงสัยนะครับเป็นเม็ดๆโอเครอพี่นนท์ตื่นแล้วมาลองทำข้าวกันก่อนเลย โอ้ยครับวันนี้ผมก็อยู่ในครัวแล้วนะครับผมก็จะทำไข่เจียวแต่ผมไม่มีตากล้องนะครับตอนนี้ผมขอตั้งกล้องไว้ แล้วก็ดูผมทำกันเลยนะครับ ใส่อาหารแมวอร่อยเฉย โอเคเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปเอาอาหารแมวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับนี่ครับอาหารแมวจริงๆนะครับโอ้โหร่วงอะไรเหี้ย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต โดนแน่ คือตอนนี้ผมหาครกไม่เจอนะครับ เออนะผมขายปกติขายทำนี้นะ นี่นะครับไข่มามิเลยนะครับผมนี่ง่ายๆแมว เดี๋ยวผมขอไปดูอาหาร เดี๋ยวจะทำดู เจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า โอเคผมคิดว่าละเอียดพอแล้ว เอาเป็นเขียวเขียวเลยอะไรวะ ผมทำทุกคนดูเลยนะเนี่ยแกปิดตัวนี่ครับโรยมาเลยนะวัตถุดิบหลักวัตถุดิบเสริมวัตถุดิบนี่โอ้ยสารเคมีเอ็กซ์มาแล้วอะไร ผมขอเทสเลยแล้วครับ เห็นไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหน่ากินนะโอ้น่ากินมากเลย โอเคครับเดี๋ยวผมรอทอดเลย มันจะน่ากินขนาดไหนอะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอตัวไปทอดทอดเสร็จเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับทุกคนไป อ้าวใส่ คุณพอยัง
อ่ะ หิว
คุณพอยัง เดี๋ยวผมทำให้ เอาเยอะไหมเนี่ย
สัก2 นาทีป่ะ ใครทำเนี่ยแม่หรือว่ามึง
แม่ดิ
ร้านไหนอันไหนทำไมมีสองอันผัดกะเพรา กูแดกอันไหนได้วะเนี่ย เอาน้ำจิ้มไปนี่ไหมพี่ด้วยอะไรวะ น้ำจิ้มไก่อ่ะ จิ้มชิ้นนึง
จิ้มไก่เลย
เออ
น้ำจิ้มแซ่บ ไข่อันนี้อร่อยมากเลยมันเป็นไอ้นั่นอะผงอะไรวะ ก็ซื้อมา โอ้ไอ้แบบนี้ ขยะไปเลยกินไข่ดีกว่า ไม่ได้กินด้วยกินด้วยเขาข้าวกินด้วย
มันสีมันแปลกๆวะไข่เนี่ย
ฮะ
โอ้โหมึงเทน้ำจิ้มเยอะเกิน
เออไข่มันอร่อยดีกินเยอะ
โอ้โหน้ำจิ้มมันเยอะไป
มาเหรอ
มันจะแดกหมดวะเนี่ย
แซ่บ มันจะทำให้อาหารน่ากินนะไอ้อันเนี้ยผงอ่ะนะ มันจะเป็นเหมือนผงพิซซ่าอร่อย กินข้าวเป็นเพื่อน อร่อยนะอร่อยนะ ไม่ยัง เออ
มันสีมันแปลกๆวะ
ฮะ
ทำไมสีมันแปลก
ก็มันเป็นผงไอ้นั่นคล้ายๆบาร์บีคิวมันจะอร่อย
ๆไม่เหรอ
กินเลย กินยัง โอ้อันนี้แบบเป็นขี้เลยอะไข่นี้แม่งโคตรสุดอะ อะไร อืม
เป็ดปะเนี่ย
อืม ไม่มีใครเผ็ดอะ
มึงใส่พริกไอ้สัส
บ้าใครไปแก้ขี้แก้ลงคอ อร่อยเฉยไงปะ รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ที่แบบพ่อเมนูไม่ชอบอ่ะ
มึงใส่อะไรเนี่ย
อุ้ย
กิน
กินใช้ได้นะ
ฉุนนะไอ้สัตว์จะอ้วกเอา
โอ้ย เป็นไง
เล่นเหี้ยอะไรมึง
เอ้าอร่อยดิ
ตื่นมาทำงานเหนื่อยๆเล่นไม่รู้เรื่องเลย
เอ้า
ไปแดกข้าวกลางตีนเลยปะ
เอ้า
แดกกลางตีนกูเลยเหี้ย ไปแดกตรงอื่นนะไอ้สัตว์
อร่อยไหม
ไอ้เหี้ยมึงแค่มึงแกล้งก็เตรียมก็ได้มึงต้องมาแกล้งกูกูหิวข้าวมึงแม่ง
เอ้า ก็ไม่รู้เนี่ย
ใส่อะไรให้กูแดกเอามึงอ่ะ
เอ้า
ไม่ให้กูท้องเสียมึงเจอกู
โอเคครับก็เป็นว่าสำเร็จแล้วนะครับกับการแกล้งท่านยูไดครั้งนี้ผมก็จะทำ ผมก็จะทำตามที่ทุกคนร้องขอมาแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อให้ผมทำคลิปอย่างนี้ต่อไปนะครับ แต่ให้มี EP 2 50,000 ไลค์กูขอ 50,000 ไลค์เลยกับการเสี่ยงที่กูจะโดนไล่ออกครั้งนี้โอเคงั้นเอาว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีกับเพื่อนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับบ๊ายบาย